สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยพุงนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับเราก็จะมาทำนี่นะฮะ หมูปิ้งนะครับผม ก็จะเป็นหมูปิ้งแบบที่เขาขายกันไม้ละ10 บาท7 บาทอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นหมูปิ้งแบบที่เขาทำแฟรนไชส์ขายนะครับเราก็จะมาบอกสูตรกันนะครับ ก็หมูที่เราใช้นะก็จะเป็น ตัวหมูสันนอกนะครับนี่นะฮะ หมูสันนอกก็จะโลละ110 บาท หรือ120แล้วแต่ตลาดนะครับอันนี้เราซื้อมา110 บาทนะครับแล้วก็เป็นมันแข็งนะครับมันตัวชั้นที่ติดกับหนังนะครับ ทีนี้ซื้อมา3 ขีดนะครับเราก็จะใช้ หมูสันนอก1 กิโล ต่อมัน3 ขีด3 ขีดนิดๆนะครับก็อัตราส่วน1 ต่อ 3 มัน1ส่วนเนื้อ3ส่วนนะครับ เพราะว่าเวลาไปย่างปุ๊บเนื้อมันจะนุ่มเนาะมันก็จะเวลาเราเสียบเราก็จะเสียบสลับกันนะครับระหว่างเนื้อมันเนื้อเนื้อมันเนื้อมันนะครับโอเค ก็ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูก่อนแล้วเราค่อยมาทำน้ำปรุงกันนะครับส่วนผสมน้ำปรุงหลักๆก็จะมีนี่นะครับซีอิ๊วขาวนะครับผม กระเทียม นะครับกระเทียมเราจะใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับเพราะว่ารสชาติมันจะไม่เผ็ดมากนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันนะครับเกลือน้ำกะทิเนาะถ้ามีน้ำกะทิสดยิ่งดีนะครับผมยิ่งหอมอร่อยนะครับแล้วก็ซีอิ๊วหวานนะครับ น้ำมันพืชน้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำเปล่านะครับผมประมาณนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเรามาหั่น หมูกันก่อนนะครับก็วิธีหั่นหมูนะครับ ดูฟากนี้ไว้นะเราก็จะหั่น ตามนี้นะครับตามฟาก ก็ความหนาก็สักประมาณ1 เซนครึ่งก็ได้นะครับ นี่นะฮะ หั่นอย่างนี้ ประมาณ1 เซนก็ได้นะครับ น่าจะประมาณ1 เซน เนาะอันนี้เดี๋ยวเราหั่นให้ดูก่อนนะครับ เวลาเราหั่น ปุ๊บนะครับผม หั่นได้เป็นแผ่นอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาหั่น แบบนี้นะ ไม่ต้องหนามากนะครับ บางๆพอให้เสียบได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เวลาเราตัดเป็นเส้นปุ๊บเราก็จะตัดครึ่งอีกทีหนึ่งเวลาเราเสียบเราก็จะเสียบตรงนี้นะครับเวลาใช้ไม้เสียบเนาะ โอเค นี่นะความหนาก็ประมาณสัก บอกไม่ถูกเหมือนกันประมาณนี้ฮะเนี่ย ประมาณนี้ เศษ1/3 เซนติเมตรนะครับ คิดว่า หรืออาจจะหนา ถ้าใครชอบหนากว่านี้ก็ได้ ไม่ว่ากัน นะ ซอยไว้ นี่อันนี้เราทำให้ดูประมาณนี้นะครับผม ส่วนมันนะครับ อันนี้จะเป็นมันแข็งนะครับ ไม่ใช่มันตัวที่ เป็นมันอ่อนนะครับ ถ้ามันอ่อนเนี่ยมันเวลาเราไปย่างปุ๊บมันจะยุบตัวนะครับ อันนี้เป็นมันแข็งนะฮะ ถามที่ร้านก็ได้ถ้าแบบว่าเลือกไม่ถูกนะครับ มันแข็งก็คือมันที่ ตรงที่มันติดผิวหนังนะฮะ ชั้นที่ติดผิวหนังเนาะ เวลาเราหั่นนะครับ เหมือนกันเลย สไลด์นะครับผม ก็เอาฟากนี้แล้วกัน นะฮะ ทำให้ดูนะครับผม ก็เวลาทำ มันนะครับ เหมือนกันนะครับ เอาให้ความยาวแบบ ใกล้เคียงนะครับ แป๊บนึง เราเอาฟากนี้นะครับ มัน นี่นะฮะ เหมือนเวลาเราหั่นครึ่งเราก็จะหั่นอย่างนี้นะ เวลาเราเสียบเราก็เสียบได้ง่ายนะครับผม นี่นะครับ เอาไว้ทำกินเองก็ได้นะครับ เอาไว้ขายก็ได้ ส่วนใหญ่ ถ้าใครทำแล้วแบบว่า ปรับปรุงออกมาให้เป็นรสชาติเฉพาะของเรานะครับ เอาไปขายทำขายได้เลยนะครับ กำไร ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็สามารถทำเป็นเฟรนไชส์เอาไปทำทีละเยอะๆ เอาไปขายส่งก็ได้นะครับ อันนี้ เป็นการ แนะนำการสร้างอาชีพอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาต หั่นหมูกับหั่นมันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเตรียมน้ำปรุงกันนะครับผม น้ำหมักนะครับ นี่นะครับ พอเราหั่นเป็นหมูเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วได้ยาวๆแล้วก็ หั่นแบ่งครึ่งนะครับผม ให้มันเหลือชิ้นประมาณนี้นะครับ เวลาเสียบก็ จะได้ง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ ไข่ ตัวมันแข็งก็เหมือนกันนะครับ หั่นให้ชิ้นพอๆกันนะครับ โอเค นี่นะครับ หลังจากที่เราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำน้ำหมักกันนะครับ แต่ว่าก่อนทำน้ำหมัก เดี๋ยวเราเอา เนี่ยนะ ไม้เสียบ หมูนะครับผม แช่ไว้ในน้ำก่อนเพื่อให้ว่าไม้เสียบเนี่ยมันดูดน้ำนะครับเวลาเราเสียบหมูเนี่ย มันจะได้ไม่ดูดความชุ่มชื่นจากหมูและเวลาเราไปปิ้งนะครับตรงไม้ตรงข้อเนี่ยมันจะได้ไม่ไหม้นะครับผมโอเคแช่ไว้เลยนะครับสมมติว่าเราย่างวันนี้ก็ ย่างพรุ่งนี้ก็แช่คืนนี้ก็ได้แช่ทิ้งไว้ทั้งคืนได้หรือว่าแช่ทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงก็ได้แล้วถ้าพวกไม้นี่นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนผสมของน้ำหมักกันนะครับ อันนี้เรา ตำกระเทียมนะครับเป็นกระเทียมจีนนะฮะ20 กลีบนะครับ แล้วก็ รากผักชี10 รากนะครับ ทำให้ความละเอียดประมาณนี้พอนะไม่ต้องละเอียดมาก นี่นะฮะเรียบร้อยแล้วก็เติม ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวนี่เมื่อกี้เราตวงแล้วก็คือแค่นี้นะถ้าเป็นที่ตวงก็คือเขาเรียกว่า85 ml หรือว่าเศษ1/3ครับหรือเศษ1/3ถ้วยนั่นเองนะครับ ถ้าตวงเป็นช้อนโต๊ะก็เท่ากับ7ช้อนโต๊ะนะครับ พอดีพอดีนะครับ7ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น ซีอิ๊วหวานนะครับผมซีอิ๊วดำหวาน ใส่เท่ากันเลยนะครับ นี่นะ7ช้อนโต๊ะหรือเศษ1/3น้ำมันพืชนะครับ อัตราส่วนผสมที่เท่ากัน น้ำมันหอยนะครับ เหมือนกันนะครับ น้ำมันหอยเราจะหมด เดี๋ยวเราไปเอาขวดใหม่มาก่อนนะครับนี่นะครับน้ำมันหอย เท่ากันนะฮะ จากนั้น ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลกรวดก็ได้นะครับ ใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ จะได้หอมมากกว่า นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแบบโป่งๆนะเราก็จะเพิ่มไปนิดนึงนะครับเพราะว่า มันได้ไม่เหมือนปริมาณที่เป็นน้ำเนาะโอเคโดยรวมแล้วก็คือใช้น้ำตาลปี๊บเท่ากันนั่นแหละ กะทินะครับอย่างที่บอกถ้าใครมีหัวกะทิแบบ กะทิสดให้ใช้กะทิสดนะครับมันจะหอมกว่าอันนี้เราไม่มีนะครับเราใช้ กะทิสำเร็จ ก็ใส่ไปเลยปริมาณเท่ากัน นะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือเนี่ยเราใช้แค่1ช้อนก็พอนะครับ แบบนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะมีพวกความเค็มจากพวกซอสกับซีอิ๊วขาวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แป้งมันนะครับ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดวันนี้เรามีเป็นแป้งข้าวโพดเราก็ใช้แป้งข้าวโพดนะครับ แป้งข้าวโพดก็สัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ2ช้อนแบบไม่ต้องพูนมากนะครับผม เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเรามาขยำนะครับส่วนผสมเนาะให้มันเข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะไปหมักกับหมูนะฮะ นี่เราก็จะใช้มือเลยนะครับ เพราะว่าต้อง บีบ น้ำตาลนะครับให้ละลายด้วย พอ ขยำให้เข้ากันหมดแล้วเราอย่าลืมชิมรสด้วยนะครับเผื่อว่า ใครอยากจะปรับส่วนไหนนะ ให้รสชาติมัน เข้มข้นมากกว่าเดิม ก็สามารถทำได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอเวลา ขยำแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็ ละลายน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมสีก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมชิมรสนะฮะ รสชาติมันก็จะออกแบบ เค็มเค็มนำ นิดๆนะครับ แล้วก็หวานนะฮะ แล้วก็หอม พวกซอส พวกกระเทียมอะไรเงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอามา เทใส่เลยนะครับ กับหมู สันนอก 1 กิโลนะครับ มัน 3 ขีดเนาะ 3 ขีดกว่าๆ แต่ถ้าใคร อยากทำเยอะกว่านี้นะครับ เอาสูตรนี้ไปทำแล้วมันอร่อยถูกใจจะไปขายนะ อยากทำเยอะกว่านี้ก็ เพิ่มมาเป็นสูตรสัก 3 กิโลก็ได้นะครับ จากปกติเราใส่ เครื่องปรุงนะครับ แค่เศษ1/3ถ้วยใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มไปนะครับ เป็น 1 ถ้วยนะฮะ ง่ายๆ ก็เป็นหมู สันนอกนะครับ 3 กิโลเนาะ แล้วก็มันหมู 1 กิโลนะครับ เวลาเรานวดนะครับ เราก็ นวดหมูกับมันนะฮะ นวดให้มันจน เข้ากัน นะครับ จนน้ำซอสนะครับ เริ่มแห้งไปนะ นวดอย่างนี้นะครับ นวดไปเลยสัก 20-30 นาทีนะฮะ ซอสมันจะได้เข้าหมูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา เสียบไม้กันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาต นวดต่อก่อนนะครับ นี่นะฮะ สีสันน่าทานมาก นี่นะครับ หลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ย เราจะเอาใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ปิดไว้แล้วก็แช่ในช่องธรรมดานะครับ ในตู้เย็นนะครับผม เพื่อที่ว่าจะหมักแค่ข้ามคืนนะฮะ เอาไว้ไปเสียบทานพรุ่งนี้ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนี้เราก็จะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้หมักสักประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมาเสียบ ปิ้งย่างทานกันได้เลยนะครับผม ก็ เมื่อกี้ที่เราทำนะฮะ เห็นไหม พอนวดไปปุ๊บน้ำมันก็เริ่มเข้าเนื้อแล้วนะครับ ส่วนพวก เครื่องปรุงนะครับที่เราใส่น้ำมันพืชเนี่ยเพราะว่าให้เนื้อหมูมันนุ่มนะครับ กะทิก็เหมือนกันช่วยให้เรื่องเนื้อหมูมันนุ่มแล้วก็หอมนะฮะ แป้งข้าวโพดก็เป็นการ หมักให้หมูมันนุ่ม เหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้เวลาที่เราเสียบเราไปย่างเนี่ยมันจะเซตตัวมากกว่านะ มันจะเกาะกันมากกว่านะครับผมเวลาเราใส่แป้งเนาะ แล้วก็มีอะไรอย่างที่ทำให้หมูนุ่มที่เหลือก็เป็นเครื่องปรุงนะทำให้เพิ่มรสชาตินะครับผม โอเค พวกนี้เราก็จะ เอา ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามา เอาพลาสติกนะครับมาคลุมไว้แล้วก็หมักทิ้งไว้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ1ชั่วโมงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปย่างกันนะครับ นี่นะครับเราหมักมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันนะครับผมเมื่อกี้เราลองเสียบแล้วไปย่างดูแล้วรอบหนึ่ง อร่อยมากนะ โอเคนะครับวิธีการเสียบไม้เลยก็ง่ายๆนะครับผม ปกติ ส่วนใหญ่นะครับเวลาที่ร้านเขาขายเขาก็จะใช้ มัน3ชั้นมัน3นะครับเนื้อ5นะฮะ อันนี้มันอาจจะ ตัดแบ่งครึ่งอีกก็ได้นะครับถ้าเราทำไม้ไม่ใหญ่มาก นี่มันชั้นที่1นะครับ เนื้อ นะฮะ อยู่ที่เราเลยนะครับว่าจะทำแบบว่า ไม้ใหญ่หรือว่าไม้เล็กนะครับผม อันนี้ทำกินเองเราก็จะทำใหญ่ๆหน่อยนะครับ เนี่ยวิธีการ เสียบก็เสียบตรงกลางเลยนะครับ นะครับเวลาเสียบมันก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ ปกติเนี่ย เวลาเสียบปุ๊บเสียบเสร็จเขาก็จะใส่กล่องนะครับใส่กล่องแล้วเขาจะแช่เย็นในช่องธรรมดาไว้อีกคืนหนึ่งนะครับถึงจะไปปิ้งเนาะหมูมันก็จะเซ็ตตัวนะครับมันก็จะแบบเกาะติดกันเพราะว่า เกาะมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่าเราใส่แป้งเข้าไปนะครับ แต่นี้เรา ทำกินเองเราก็หมักแค่ 2-3 ชั่วโมงก็ได้นะครับครึ่งวันหรือใครมีเวลาหน่อยก็ ทำนะครับหั่นหมูแล้วก็ หมักเครื่องไว้คืนนึงนะครับ ตื่นมาตอนเช้าก็นึ่งข้าวเหนียวย่างหมู ทานได้เลยนะเสียบย่างทาน ขั้นตอนในการเสียบก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ ปกติเวลาที่ร้านเสียบเนี่ยเราจะเห็นเขาเอาไม้วางที่เขียงแล้วก็เสียบเสียบเสียบไปอย่างเงี้ยนะ วางในแนวระนาบนะครับผม นี่นะครับหนึ่งไม้ก็ประมาณนี้ อันนี้เราทำกินเองอาจจะไม่สวยงามนะครับ แต่ว่ารสชาติอร่อยแน่นอน ถ้าใครจะไปขายก็พยายาม ทำชิ้นหมูให้มันเท่าๆกันนะครับ อาจจะตัดแต่งก็ได้แล้วแต่หรือว่ายังไงนะ แล้วก็เนี่ยนะ เสียบเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้หมูมันเซ็ตตัวก็เอาแช่กล่องแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้สัก ข้ามคืนหรือว่า 1-2 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเสียบก่อนแล้วเราไปย่างกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา เสียบ ไม้หมูเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราเอาไปเข้า นี่คือเราจะย่างเลย แล้วก็ไปเข้า ฟรีซไว้สัก 10 นาทีนะ ให้หมูมันเซ็ตตัวนะครับผม ก่อนที่เราจะย่างแล้วก็นะฮะเอาน้ำกะทิมานะครับ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟกลางๆนะครับผม เอาน้ำกะทินะมาไอ้นี่ด้วย นี่นะครับ หมูปิ้งเรา ก็ไม้ประมาณนี้นะครับ ไม้ใหญ่ๆหน่อยอันนี้เราทำทานเองนะครับ ปิ้ง3ไม้ <laughs> ก็เต็มเตาแล้วนะครับ นี้เวลาที่เรา ปิ้งนะครับ เราก็จะใช้น้ำกะทินะ อันนี้เราไม่มีแปรงเนาะ เราก็ใช้ นี่นะครับ ใบตองนะฮะ เอากรรไกรตัดตรงปลายๆให้มันเหมือนเป็นแปรงนะครับ ใช้ไฟกลางพอนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไฟ แรงเกินนะฮะ เดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าไง มันจะไหม้ง่ายนะครับ เดี๋ยวในระหว่างที่เรา ปิ้งนะ ปิ้งกับปิ้งสัก2ด้านเสร็จเราค่อยทาน้ำกะทินะครับผม โอเค เดี๋ยว ดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหมูได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราปิ้ง ด้านนี้นะครับ แล้วพอกลับด้านปุ๊บเราก็ทาน้ำกะทินะ เพื่อที่ ให้หมูมันนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นนะครับผม เวลาเราย่างเนี่ยหมูจะได้ไม่แห้งเนาะ วันนี้เรายกครัวมาไว้ นอกบ้านนะครับ จะได้ ในบ้านจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับผม โอเคนะสีสันน่ารับประทานนะครับผม แล้วก็รสชาติดีนะครับ กินกับข้าวเหนียวนี่เข้ากันมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับ หน้าตาของ หมูปิ้งนะครับ ของเรา ก็เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะครับหนึ่งไม้นะครับผมไม้เล็กๆแล้วกัน นะ รสชาติดีมากนะครับ นุ่ม หอม นี่ยิ่งได้ข้าวเหนียวนะครับ น่าจะยิ่งฟินกว่านี้นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบสูตรนี้นะครับ เอาไปทำขายได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ